ทำไมออสเตรเลียถึงว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด ทำไมเรายังไม่สำรวจมหาสมุทรมากนัก โลกของเราเป็นทรงกลมสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วโลกเคยเป็นสีม่วงแทนที่จะเป็นสีเขียวหรือเปล่า ฉันมั่นใจเลยว่าคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้เกี่ยวกับโลกของเรา มาดูกันให้ครบเลย ออสเตรเลียมีขนาดใหญ่มาก เพื่อให้เข้าใจขนาดได้ง่าย มันใหญ่เกือบเท่ายุโรปทั้งทวีป ออสเตรเลียมีประชากรประมาณ ยี่สิบหก ล้านคน แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรต่อพื้นที่น้อยที่สุด อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า ในโลกสำหรับจำนวนประชากร ในขณะที่มีพื้นที่แผ่นดินใหญ่เป็นอันดับ หก ทำไมมันว่างจัง เดาว่าน่าจะเป็นเพราะมันมีสัตว์อันตรายมากมายที่ซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินทุกก้อน อย่างน้อยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หลีกเลี่ยงประเทศออสเตรเลีย แต่ก็มีเหตุผลเฉพาะข้อหนึ่งที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ ความแห้งแล้งของออสเตรเลียทำให้ประชากร แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ภายใน ห้าสิบ กิโลเมตรจากชายฝั่ง และร้อยละแปดสิบ อาศัยอยู่ตามฝั่งตะวันออกซึ่งมีฝนตกมากกว่า แต่ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนโดยรวมไม่เพียงพอ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของออสเตรเลียเท่านั้นที่เป็นทะเลทรายที่ไม่เอื้ออำนวย และมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถือว่าอยู่อาศัยไม่ได้ตามมาตรฐานของมนุษย์ ปริมาณการใช้น้ำสูงกว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยในแต่ละปี แต่ว่ามีแหล่งน้ำโบราณซ่อนอยู่ด้านล่าง ซึ่งรองรับประชากรจำนวนมากได้ มันเป็นแหล่งน้ำจืดใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นก็คือ แอ่ง Great Artesian ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ตารางกิโลเมตร ถือเป็นขนาดหนึ่งในห้าของออสเตรเลีย มีน้ำเพียงพอที่จะปกคลุมโลกภายใต้ผิวน้ำ ห้าสิบ เซนติเมตร หรือจะให้มีประโยชน์กว่านั้น มันให้น้ำเพียงพอสำหรับชาวออสเตรเลียได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ปี มีแค่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของออสเตรเลียเท่านั้นที่มีดินเหมาะสำหรับทำการเกษตร มันดูเหมือนไม่ใช่ปริมาณมหาศาล แต่เผื่อว่าคุณลืม ออสเตรเลียในใหญ่ และเปอร์เซ็นต์เล็กๆแค่นี้ก็เท่ากับฝรั่งเศสแล้ว ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เหมาะกับการทำการเกษตร ออสเตรเลียจึงมีอาหารพอจะเลี้ยงประชากร โดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปต่างประเทศ ด้วยที่ดิน อาหารและน้ำมากมาย ทำไมจำนวนประชากรถึงต่ำมาก สาเหตุคือกระบวนการย้ายที่ช้ามาก ในตอนแรกมีแค่ผู้คนจากสหราชอาณาจักรเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นี่ จากนั้นพวกเขาก็เปิดพรมแดนให้กับชาวยุโรปอื่นๆ และข้อจำกัดนี้ยังคงอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คุณอาจคิดว่าเกือบ สองร้อย ปีก็คงเพียงพอสำหรับผู้คนจำนวนมากในการย้ายถิ่นฐาน แต่ออสเตรเลียอยู่ไกลมาก ความเสี่ยงในการเดินทางไกลและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หมายความว่าผู้คนจากยุโรปมักเลือกทางเลือกที่สั้นกว่าและถูกกว่าเพื่อย้ายไปที่อื่น อย่างเช่นแคนาดาหรือสหรัฐอเมริกา กว่า สองพัน ปีที่ผ่านมาผู้คนเข้าใจว่าโลกกลม แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ใช่ทรงกลมสมบูรณ์ โลกของเราหมุนเร็วตลอด จึงทำให้รูปทรงของมันเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าอย่างช้าๆ ขั้วเหนือและขั้วใต้แบนอย่างน่าประหลาด โลกดูเหมือนลูกบอลที่ถูกบีบ ลองนึกภาพว่ามีมือยักษ์ใช้นิ้วกดที่ขั้วโลกทั้งสอง เนื่องจากแรงกดดันนี้ เส้นศูนย์สูตรจึงถูกดันออกด้านนอกเล็กน้อย นอกจากสนามโน้มถ่วงที่ไม่สม่ำเสมอ โลกมีกลิสด้านแรงโน้มถ่วงมากมาย บ้างก็เป็นด้านบวก บ้างก็เป็นด้านลบ ทำให้เกิดพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอเป็นหิน แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ สถานที่บางแห่งบนโลกมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าสถานที่อื่นๆ ถ้าคุณชั่งน้ำหนักตัวเองที่เส้นศูนย์สูตร คุณจะมีน้ำหนักน้อยกว่าที่ขั้วโลก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่เยอะแล้วก็ไม่คุ้มกับการเดินทางเพื่อเปลี่ยนน้ำหนักแน่ๆ ถ้าคุณวัดความยาวจากจุดศูนย์กลางของโลกไปยังจุดที่ไกลที่สุดของโลก คุณจะตกใจที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ไม่ได้อยู่ที่จุดสิ้นสุดของโลก แต่อยู่ตามแนวเส้นศูนย์สูตร ซึ่งเป็นส่วนที่ถูกดันออก ภูเขาชิมโบราโซในเอกวาดอร์จะเป็นจุดที่สูงที่สุดในโลก เนื่องจากมันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางมากที่สุด เรายังเหลืออยู่อีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมหาสมุทรที่ยังไม่มีแผนที่ ซึ่งมันบ้ามาก เมื่อพิจารณาเปรียบจากจำนวนระบบสุริยะที่เราได้สำรวจ แต่เรายังคงตระหนักถึงรายละเอียดที่ไม่น่าเชื่อมากมายเกี่ยวกับมหาสมุทร มันครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลก ซึ่ง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ในโลกอาศัยอยู่ และจากสิ่งมีชีวิตบางส่วนในนั้น ออกซิเจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกผลิตขึ้นจากพวกมัน ส่วนใหญ่มาจากแพลงก์ตอน สาหร่าย และแบคทีเรีย หนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในแผนที่ก็คือร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา เป็นจุดที่ลึกที่สุดในโลก ลึกเกือบ สิบเอ็ด กิโลเมตร มีความยาวมากกว่าแกรนด์แคนยอนถึง ห้า เท่า และลึกกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ นอกจากนี้ยังเป็นบ้านของก้นทะเลที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยอยู่มายาวนานเป็นเวลาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี แรงดันที่ด้านล่างมีมากกว่า หนึ่งพัน บาร์ แต่ถึงแม้จะมากกว่าแรงดันปกติ หนึ่งพัน เท่า ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่ทั่วทั้งมหาสมุทร มีซากเรืออับปางประมาณ สาม ล้านลำ นอนอยู่ใต้ความมืดมิด โบราณวัตถุจำนวนนับไม่ถ้วน จมอยู่ที่นั่นโดยไม่มีใครแตะต้อง และอาจจะมีมากกว่าในพิพิธภัณฑ์ทุกแห่งในโลก สันเขากลางมหาสมุทรที่ยาวที่สุดในโลก ยาวถึง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตร นั่นเป็นขนาดเกือบ สิบ เท่าของเทือกเขาแอนดีส ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดบนบก ดวงอาทิตย์เป็นสาเหตุของสีฟ้าและสีน้ำของมหาสมุทร สีนี้ไม่ได้เกิดจากการสะท้อนของท้องฟ้า แม้ว่าสีทั้งสองจะเป็นสีฟ้าด้วยเหตุผลเดียวกัน พื้นผิวโลกของเราได้รับแสงสีขาวจากดวงอาทิตย์ และดูดซับแสงสีส้ม สีแดงและสีเหลืองได้แรงกว่า มันไม่ดูดซับแสงสีฟ้ามากนัก เพราะงั้นมันจึงสะท้อนจนเป็นอย่างที่เราเห็น แน่นอนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยพิจารณาจากความบริสุทธิ์ของน้ำเท่านั้น ถ้าน้ำเต็มไปด้วยโคลนหรือสาหร่าย พวกมันจะกระจายแสงและเอาชนะความเป็นสีฟ้าตามธรรมชาติของน้ำ มีหลายปัจจัยที่กำหนดสีที่เราเห็นบนโลกของเรา คุณเชื่อไหมว่าโลกไม่ได้เป็นสีเขียวมาก่อน มันเคยเป็นสีม่วง คลอโรฟิลล์ในชั้นบรรยากาศของเราดูดซับความยาวคลื่นสีน้ำเงินและสีแดงจากดวงอาทิตย์เป็นส่วนใหญ่ และสะท้อนสีเขียวจนเป็นสีที่เราเห็นดาวเคราะห์ของเราในทุกวันนี้ เมื่อนานมาแล้ว จุลินทรีย์โบราณที่เรียกว่าเรตินอล ครอบงำโลกแทนที่จะเป็นคลอโรฟิลล์ พวกมันดูดซับแสงสีเขียวและสะท้อนแสงสีแดงและสีม่วง จุลินทรีย์เหล่านั้นมีโครงสร้างซับซ้อนน้อยกว่า มันจึงทวีคูณง่ายกว่าในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำของโลกยุคแรก พวกมันทำให้โลกของเรามีสีม่วงแทนที่จะเป็นสีเขียว แต่คลอโรฟิลล์มีประสิทธิภาพมากกว่า และในขณะที่โลกกำลังพัฒนาในที่สุดมันก็เข้ายึดครอง ลองนึกภาพว่าเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างไกลอาจจะเห็นบ้านของเราเป็นจุดสีม่วงเล็กๆสิ ฉันสงสัยว่าเราจะเป็นสีม่วงได้ไหม อาจจะไม่นะ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือต้นสนซีโคย่ายักษ์ ชื่อนายพลเชอร์แมน มีความสูงมากกว่า แปดสิบห้า เมตร เกือบเท่าความสูงของอาคาร ยี่สิบหก ชั้น ว่ากันว่ามันมีอายุ สองพันเจ็ดร้อย ปี โดยมีเส้นรอบวง ยี่สิบห้า เมตร มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ตัน นั่นมันหนักมาก แต่ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่หนักที่สุดในโลก ในยูทาห์มีป่าไม้ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแพนโด ทำงานเหมือนต้นไม้กลุ่มเดียว ระบบรากขนาดใหญ่เชื่อมต่อทั้งหมดเข้าด้วยกัน โดยมีถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ลำต้น มีน้ำหนักมากถึง หกพัน ตัน และมีอายุ แปดหมื่น ปี ทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จัก แล้วพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของหนึ่งสิ่งมีชีวิตล่ะ นอกชายฝั่งของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย สาหร่ายเติบโตจนมีขนาดที่คาดไม่ถึง โพไซดอนริบบินวีด เติบโตมา สี่พันห้าร้อย ปี กระจายกิ่งก้านสาขาใต้ดิน มันเชื่อมต่อกัน และมี ดี เอ็น เอ เดียวกันกับยอดของมันเกือบทั้งหมด ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ สองร้อย ตารางกิโลเมตร ขนาดเท่ากับสนามฟุตบอล สองหมื่นแปดพัน สนาม หรือขนาดของรัฐเนบราสกา แล้วก็ไม่หยุดแค่นั้นด้วย เพราะว่ามันยังคงเติบโต ห้าสิบ เซนติเมตรในแต่ละปี มันยากที่จะนึกภาพของขนาดสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาเหล่านี้ ทีนี้ลองนึกภาพพวกมันทั้งหมดเป็นสีม่วงดูสิ
ผมกำลังจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับสถานที่ซึ่งกฎของฟิสิกส์ได้หยุดพักร้อนบ้าง ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ปริศนา ที่ซึ่งคุณจะได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อทุกประเภทที่จะทำให้คุณเกาหัวด้วยความสับสน ไม่ต้องห่วง นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรือศาสตร์มืด มันเป็นเพียงภาพลวงตาอันชาญฉลาดที่เล่นกับสมองของคุณ และทำให้คุณตั้งคำถามกับความเป็นจริง ย้อนกลับไปในวันที่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ผู้คนต้องการสิ่งบันเทิงใจ นั่นเป็นเหตุผลที่อุตสาหกรรมการบันเทิงเกิดแนวคิดเรื่องพื้นที่ปริศนาขึ้นมา พื้นที่ปริศนาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งอยู่ในเมืองซานตาครูซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ชื่อนี้ดูฟังดูน่าสนใจและลึกลับดีใช่ไหม เมื่อคุณก้าวเข้าไปข้างใน คุณจะเห็นคนยืนตัวตรงบนแผ่นเอียง หรือยืนทำมุมที่เป็นไปไม่ได้บนพื้นราบ คุณจะเห็นลูกบอลกลิ้งขึ้นทางลาด ท้าทายแรงโน้มถ่วง และตะกละของเรา มันเหมือนอยู่ในบ้านแสนสุขแต่ไม่มีตัวตลกน่าขนลุก สถานที่นี้ขึ้นชื่อเรื่องการโชว์ให้เห็นถึงการท้าทายแรงโน้มถ่วง ซึ่งดูเหมือนว่าจะหักล้างกฎฟิสิกส์ทั้งบนทางเดินขึ้นที่สูงสั้นๆ และภายในอาคารไม้บนไซต์ ความสูงและตำแหน่งของวัตถุที่นี่ทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับความเป็นจริง ภาพลวงตาเหล่านี้นับรวมลูกบอลที่กลิ้งขึ้นที่สูง และผู้คนที่เอนตัวได้ไกลกว่าปกติโดยไม่ล้มลงด้วย นักจิตวิทยาที่เบอร์กลีย์กล่าวว่า ความเข้าใจผิดทั้งหมดเกิดจากข้อเท็จจริงง่ายๆ ที่ว่าบ้านเอียงเป็นมุม ยี่สิบ องศา จุดต่อไปคือที่สหรัฐอเมริกาอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นที่เขื่อนฮูเวอร์ในเนวาดา ที่นี่ดูเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงจะเล่นกับเราเช่นกัน ลองทำการทดลองนี้หากคุณเคยไปที่นั่น ให้เทน้ำจากขวดเหนือเขื่อน คุณจะเห็นว่าแทนที่น้ำจะลงไป น้ำกลับเริ่มไหลขึ้น เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคือโครงสร้างของเขื่อนทำให้เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนของอากาศที่ทรงพลังมาก หรืออีกนัยหนึ่งคือ ลมจะพัดพาน้ำขึ้นข้างบน เคล็ดลับนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่เขื่อนเท่านั้น เพราะมีน้ำตกหลายแห่งในหมู่เกาะแฟโรที่น้ำไหลขึ้น มันเกิดขึ้นเนื่องจากปรากฏการณ์สภาพอากาศรุนแรงที่เรียกว่าน้ำตกกลับหัว ลองนึกภาพลมหมุนขนาดมหึมาของละอองน้ำในมหาสมุทรหมุนวนขึ้นหน้าผาหินสูงชัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตรสิ ดังนั้นปรากฏการณ์น่าทึ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณคงอยากรู้ ก็นะ มันเป็นเพราะอากาศที่เป็นเกลียวหมุนใกล้กับหน้าผาที่สูงและชัน ทำให้เกิดทอร์นาโดขนาดเล็ก เมื่อลมกระทบขอบผา ก็จะยิ่งแรงขึ้นและพัดเอาน้ำขึ้นไปด้วย ทำให้มันกระเซ็นขึ้นหน้าผาและสร้างช่องทางน้ำและลมขนาดใหญ่ เห็นได้ชัดว่าน้ำตกกลับหัวนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในที่อื่นๆเช่นกัน อย่างบนหน้าผาโมเฮอร์ในไอซ์แลนด์ ภูเขาในไอซ์แลนด์ และแม้แต่ที่น้ำตกไวปูเฮียในฮาวาย ธรรมชาติกำลังโชว์ฝีมืออยู่สินะ อ่า เนินเขาแรงโน้มถ่วงในดักลาสประเทศอินเดีย จุดหมายปลายทางการเดินทางบนถนนสุดน่าทึ่ง ที่นี่คุณสามารถชมวัตถุและรถยนต์กลิ้งขึ้นเขาราวกับว่าติดอยู่ในกระแสลมแม่เหล็ก มันเป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากความลาดชันหลอกๆ และสภาพทั่วไปของพื้นที่นั้น ถนนอาจจะดูเหมือนกำลังขึ้นเขา แต่จริงๆแล้วเป็นถนนลงเขาที่ปลอมตัวมา โดยหลอกล่อสมองของคุณเหมือนนักมายากลคนเก่ง นอกจากนี้ คุณอาจเห็นรถของคุณเคลื่อนที่เองทั้งๆที่เข้าเกียร์ว่าง ไม่ รถของคุณไม่ได้ถูกผีสิง มันเป็นเพียงการทำงานของฟิสิกส์พื้นฐาน แม้ในขณะที่เครื่องยนต์ดับ ล้อก็ยังหมุนได้ นั่นเป็นเพราะโมเมนตัมและความลาดชันเล็กน้อยของถนน ภูเขาอารากัตก็มีเรื่องราวคล้ายกับเนินเขาแรงโน้มถ่วงของอินเดีย ที่นี่เองก็เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นและผู้ชื่นชอบรถ มันตั้งอยู่ที่ชายแดนระหว่างตุรกีและอาร์เมเนีย มันมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำให้รถยนต์ต้านแรงโน้มถ่วง ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาที่ภูเขาแห่งนี้เพื่อชมภาพอันน่าทึ่งของรถ ที่จอดอยู่บนทางลาดชันที่ดูเหมือนจะกลิ้งขึ้นเขาเองโดยไม่ต้องมีคนขับ มันมีแม่น้ำใกล้ๆที่ไหลขึ้นเขาด้วย ผู้ที่เคยเข้าชมสถานที่แห่งนี้อ้างว่าการขึ้นนั้นง่ายกว่าลง สถานที่หมายเลขหกคือหินทองขนาดใหญ่จากพม่า หินดูเหมือนกำลังจะร่วงลงมาจากเนินเขาได้ทุกเมื่อ แต่มันไม่ไปไหน มันอยู่ที่นั่นมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว หินเป็นองค์ประกอบสำคัญของเจดีย์ที่สวยงามซึ่งตั้งอยู่บนยอด โดยสูง สิบหก เมตรเหนือพื้นดิน ตามตำนาน หินถูกตรึงไว้กับที่โดยเส้นผมของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสถานที่แห่งนี้จึงเป็นหนึ่งในสถานที่แสวงบุญที่สำคัญที่สุดในพม่า หินก้อนนี้ถูกเลือกโดยราชาแห่งสวรรค์ผู้ซึ่งประทับใจในการทำพรตนิยมอันน่าทึ่งของพระสงฆ์ดังนั้นจึงใช้อิทธิฤทธิ์บรรจงวางก้อนหินลงตรงจุดที่มันอยู่ในปัจจุบันซึ่งดูเหมือนเศียรพระยังไม่หมดเพียงเท่านี้ว่ากันว่ามีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่นั้นได้นั่นเป็นเหตุผลที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงแตะต้องมันดังนั้นหากคุณพร้อมสำหรับอะไรที่ตื่นเต้นให้ตรงไปที่หินและเจดีย์อันงดงามแห่งนี้และชมความท้าทายแรงโน้มถ่วงนี้ด้วยตัวคุณเอง กลับไปที่สหรัฐอเมริกากัน Oregon Vortex ตั้งอยู่ที่ซาดินครีกรัฐโอเรกอนมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวอ้างว่ามันมีบางอย่างที่น่าขนหัวลุกแต่จริงๆแล้วค่อนข้างชัดเจนว่ามีภาพลวงตาแสนชาญฉลาดบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องมีตำนานเล่าว่าก่อนที่สถานที่น่าดึงดูดใจนี้จะถูกสร้างขึ้นชนพื้นเมืองอเมริกันในพื้นที่เตือนว่าดินแดนแห่งนี้ต้องห้ามและม้าไม่ยอมไปที่นั่นแต่แล้วนักขุดทองบางคนได้สร้างออฟฟิศทดลองขึ้นที่นั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และสุดท้ายแล้วอาคารก็เอียงอย่างที่เห็นกัน ตอนนี้ลองนึกภาพดูคุณอยู่ในจุดที่สบายห่างไกลจากมลพิษทางแสงในเมืองโดยมองดูดาวนับพันล้านดวงที่ส่องประกายริบระยับอยู่เหนือคุณแต่ถ้าคุณโชคดีพอที่จะอยู่ในมาฟารัฐเท็กซัสคุณจะได้เห็นสิ่งที่พิเศษขึ้นอีกหน่อยมีวัตถุทรงกลมลึกลับตัดสินใจเข้าร่วมสนุกด้วยโดยส่องแสงเจิดจ้าราวกับเพชรและพวกมันเป็นแบบนั้นมากว่าร้อยปีแล้ว แต่วัตถุทรงกลมเรืองแสงที่เรียกว่าไฟมาฟาคืออะไรเอาล่ะทุกคนก็ต่างมีทฤษฎีของตัวเองบางคนคิดว่าพวกมันเป็นเพียงไฟรถยนต์จากทางหลวงใกล้ๆแต่นั่นไม่สนุกเลยคนอื่นๆเชื่อว่าวัสดุทรงกลมเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่พยายามสื่อข้อความสำคัญบางอย่างแก่เราซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดา ลองนึกภาพว่าคุณยืนอยู่ที่ริมทะเลสาบอันน่าทึ่งชื่นชมทัศนียภาพอันงดงามของภูเขาไฟมหึมาทันใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียงดังตู้มและไฟก็พุ่งขึ้นไปในอากาศราวกับการแสดงดอกไม้ไฟที่บ้าคลั่งแต่ไม่ต้องกังวลมันไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไปที่ทะเลสาบคาวาอีเจียนและภูเขาไฟ ภาพน่าประทับใจที่สวยงามนี้เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ก๊าซกำมะถันระเบิดผ่านก้อนหินและทำให้เกิดไฟเมื่อสัมผัสกับอากาศภายนอกและผลลัพธ์ล่ะเปลวไฟนั้นพุ่งสูงถึงห้าเมตรลุกไหม้เป็นสีน้ำเงินราวกับไฟนีออนสุดเจ๋งที่คุณเคยเห็นยังไม่หมดแค่นั้นกำมะถันเหลวที่ไหลลงมาจากภูเขาดูเหมือนแม่น้ำลาวาสีน้ำเงินที่หลอมละลายเลยล่ะมันทั้งน่ากลัวและน่าทึ่งพอๆกันและเป็นภาพที่คุณจะจดจำไปอีกนาน เมื่อพูดถึงสิ่งที่น่าจดจำดวงตาทะเลทรายในมอริเตเนียเป็นสิ่งลึกลับที่น่าสะดุดตาสำหรับนักบินอวกาศตั้งแต่เริ่มต้นโครงการอวกาศของนาซาลักษณะวงกลมในเปลือกโลกนี้เกิดขึ้นโดยโดมที่ถูกยกขึ้นถูกกัดเซาะเมื่อเวลาผ่านไปเผยให้เห็นหินชั้นแบนของเดิมเมื่อคุณเคลื่อนตัวออกจากจุดศูนย์กลางของโครงสร้างนี้ออกไปด้านนอกคุณเหมือนได้เดินทางจากอดีตมาปัจจุบันเนื่องจากชั้นหินที่มีอายุมากกว่าจะอยู่ตรงกลาง ปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยานี้ประกอบด้วยหินตะกอนและหินอัคนีและวัดได้กว้าง สี่สิบห้า กิโลเมตร เมื่อมองจากอวกาศ คุณสามารถเห็นรอยเลื่อนของเปลือกโลกหลายจุดที่ชั้นหินเคลื่อนตัว และถูกดึงออกจากกัน และดวงตาทะเลทรายตั้งอยู่ในใจกลางทะเลทรายซาฮารา จบไปแล้วสำหรับสถานที่ สิบ อันดับแรกของเรา มีสถานที่อื่นที่คุณอยาก